ถ้าวันนี้คุณเองยังมีปัญหาเกี่ยวกับคนครับการสื่อสารคนการเข้าใจคนรู้สึกว่าอึดอัดไปหมดเวลาเจอใครหรือเห็นใครและขัดหูขัดตาไปหมดครับผมมีความลับในการแก้ไขปัญหานี้ให้กับคุณในคลิปนี้ครับสวัสดีครับว่าผมโค้ช ไอ NSBL นะครับก็วันนี้ครับที่เราเองรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจคนอื่นครับจริงๆแล้วคุณเองยังไม่เข้าใจตัวเองเลย เฮ้ยฉันก็รู้อ่ะฉันเป็นฉันเนี่ยฉันก็ตัวฉันเนี่ยฉันก็เกิดมาฉันเป็นแบบนี้ชีวิตฉันเป็นแบบนี้ครับวันนี้ผมกำลังบอกพวกเราทุกคนว่าวันนี้สิ่งที่เรามองโลกอยู่ทุกวันนี้ครับเรากำลังมองโลกบนความไม่เป็นจริงของโลกฮะคืออะไรความไม่เป็นจริงของโลกคืออะไรเรากำลังมองโลกใบนี้ตามความเป็นจริงของคุณที่คุณอยากให้มันเป็นครับเอ้าแล้วมันจะเป็นยังไงฉันไม่เห็นเข้าใจเลยครับวันนี้ผมจะยกประเด็นเรื่องหนึ่งให้เราเข้าใจก่อนว่าวันนี้ทำไมเราถึงมองอะไรแล้วเราขัดตาไปหมดเรามองเห็นคนคนนี้เป็นแบบนี้คนแบบนั้นเป็นแบบนั้นแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดไม่เข้าใจเพราะเราเองกำลังตัดสินคนตรงข้ามด้วยโลกของตัวคุณโดยที่เราเองก็ไม่รู้หรอกครับว่าโลกของคนอื่นเขาเป็นอย่างไรทุกวันนี้แต่ละคนจะมีสิ่งสำคัญที่ซ่อนอยู่ตรงลูกตาเราก็คือแว่นที่มันใส่โดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเอง แว่นแว่นนี้ครับจะทำให้ท่านมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามค่านิยมครับไปตามความเชื่อของท่านไปตามจากสิ่งที่ท่านเคยรับรู้ได้เรียนรู้ประสบการณ์ในอดีตทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาครับเช่นวันนี้เราอาจจะมองรู้สึกพูดถึงว่าผู้ชายถ้าท่านเองเป็นคนที่ถูกผู้ชายหักอกมาเป็นผู้ชายที่หย่าร้างกันมาสร้างครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จเจอใครก็ผู้ชายเจ้าชู้ไปหมดจนวันหนึ่งเรามามองผู้ชายครับสุดท้ายเราก็เหมารวมเพราะว่าผู้ชายพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็เจ้าชู้ทั้งนั้นแหละเราเองเลยไม่อยากจะสนทนาอะไรกับพวกเขาและตัดสินคนเหล่านั้นไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมครับนั่นแหละครับและหลายครั้งเองครับเราลองนึกดูสิครับว่าวันนี้คนหนึ่งคนเกิดมาในสถานที่แตกต่างกันเลี้ยงดูแตกต่างกันสิ่งที่เราเรียกว่ามือก็คือมือจริงไม่จริงแต่ถ้าอีกคนหนึ่งถูกเลี้ยงดูมาอีกคนละประเทศคนละภาษานะคนละวัฒนธรรมคนละความเชื่อครับเขาจะเรียกมือว่าเท้าก็ได้และเท้าเขาเรียกว่ามือครับและถ้าไปเจอกันครับเราบอกเขาเอาขอจับมือหน่อยเขายกเท้าขึ้นมาให้เราแล้วตกลงใครผิดหรือใครถูกครับ เราจะบอกเอ้าฉันบอกจับมือทำไมคุณยกเท้าก็บ้านฉันเรียกว่ามือมันคือเท้าแต่ฉันบอกว่ามือฉันคือมือภาษามันคือตัวบิดเบือนให้เราเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ครับแต่วันนี้ถ้าเรามองโลกของความเป็นจริงโดยที่เราไม่ตัดสินคนอื่นและถอดแว่นตาของเราออกซะให้เข้าใจเขาว่าแต่ละคนอาจจะมีบริบทการเรียนรู้หรือการรับรู้ที่แตกต่างกันมาตั้งแต่อดีตนะตั้งแต่เด็กจนเขาเป็นเขาแบบนั้นและถ้าเรามองคนอื่นแล้วเราไม่ตัดสินเขาดูครับชีวิตท่านความอึดอัดใจความคับแค้นใจความไม่เข้าใจ ใครก็ตามท่านจะมองเห็นสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นจริงใช่ไหมวันนี้อาจจะมองว่าเอ๊ะไอคนนี้เนี่ยทำอะไรก็พูดเสียงดังจังเลยเห็นภาพไหมครับบ้านเขาเสียงดังเขาอาจจะปกติก็ได้แต่บ้านเราพูดกันเบาๆพอคนนี้พูดเสียงดังรู้สึกหงุดหงิดใจทำไมต้องพูดเสียงดังกับฉันเนี่ยใช่ไม่ใช่เพราะอะไรฮะเราอาจจะมองใหม่ว่าเอ้ยเราถอดแว่นของบ้านเราเคยพูดเสียงเบาอ่ะโอเคเราเป็นคนใหม่ที่ไม่มีอะไรเลยเป็นผ้าใสๆครับเขาพูดเสียงดังมาเราก็ทำความเข้าใจเขาอ๋อคนคนนี้อาจจะมีแว่นของเขาอยู่นะครับที่เขาถูกเลี้ยงดูมาให้เขาเป็นคนที่พูดเสียงดังแล้วก็แค่เข้าใจเขาครับเราแค่เข้าใจคนอื่นบ้างในมุมของเขาโดยที่เราไม่ตัดสินเขาและท่านจะสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงานเข้าคนรอบตัวเข้าคนรอบข้างสามารถแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ที่เป็นอยู่ได้เห็นทางออกอะไรกันหรือยังครับทุกคนและนี่แหละครับคือช่องทางในการแก้ปัญหาให้เราเองเนี่ยที่เรารู้สึกไม่เข้าใจคนอื่นเนี่ยเพราะเราเองยังไม่เข้าใจตัวเราเลยว่าเราเองนั้นมีอะไรสวมบังตาเราอยู่ทำให้เราตัดสินคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นถูกคนนั้นผิดคนนั้นไม่ใช่ครับหรือคนนั้นคนนู้นคนนี้สารพัดอย่างเลยลองถอดแว่นดูครับแล้วก็มองโลกบนความเป็นจริงและไม่ตัดสินคนอื่นครับและเราเข้าใจเขาครับว่าทุกคนก็มีแว่นของเขาเหมือนกันเขาถูกเลี้ยงดูมาถูกสะสมประสบการณ์มาถูกเคยมีอดีตต่างๆมาแตกต่างกัน จนทำให้เขาเป็นเขาในวันนี้เราจะรู้สึกเห็นใจเขามากขึ้นครับและเข้าใจเขาเลยครับบางคนก็โดกก็ได้ก็ได้โอ้เราเข้าใจเขาเลยเนาะว่านี่อาจจะเป็นแบบนี้นะครับและถ้าใครสามารถเริ่มเข้าใจคนอื่นได้ผมดีใจด้วยอีกเช่นเคยเลยนะครับต้องบอกว่าคุณเริ่มที่จะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นและเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วครับถ้าใครเองยังมีปัญหาหรือมีเพื่อนร่วมงานมีปัญหาแบบนี้หรือคนรอบตัวเรามีปัญหาแบบนี้รอคลิปนี้ไปให้เขาดูครับและถ้าเขาคนนั้นอยากพัฒนาตัวเองยกระดับตัวเองนะครับผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้เป็นหนึ่งคลิปครับที่สามารถช่วยปลดโซ่ตรวนที่มันผูกรั้งชีวิตเขาไว้และเขาก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้เช่นกันเหมือนกับคุณครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้กับพวกเราครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมเด็ดๆแบบนี้กระดิ่ง สวัสดีครับทุกคน